คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กับเชฟอิกของเราค่ะเชฟค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้หัวข้อของเราก็คืออาหารผิวสวยเอา
อืม ทานแล้วผิวสวย
ผิวสวยเปล่งประกายมีออร่า
ก็วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็น
ปลาทับทิมใช่ไหมคะ
ปลาทับทิมครับวันนี้ใช้ปลาเนื้อขาว
ที่เขาบอกว่าทานแล้วผิวดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีมะเขือเทศ
มะเขือเทศแน่นอนผิวดีแน่นอน
ใช่สองตัวนี้ ใช่ที่ทำให้ผิวสวยครับ
ก็ได้เมนูที่มีส่วนผสมหลักๆสองอย่าง
ใช่แล้วครับ ยังไม่บอกว่าเมนูอะไรนะแต่รับรองว่าแซ่บถูกปากคนไทยแน่นอน
อ้าว คุณผู้ชมคะเมนูอร่อยๆและสุขภาพดีแบบนี้เนี่ยพบกันได้ทุกครั้งในช่วงอร่อยหลุดโลกค่ะ
อร่อยหลุดโลกครับ
ช่วงอร่อยหลุดโลก
สำหรับเมนูที่เราจะทำทานแล้วผิวสวยดีต่อสุขภาพด้วยใช่ครับสุขภาพดีแล้วแซ่บถูกปากคนไทยนี่ก็คือปลาทับทิมนึ่งจิ้มแจ่วมะเขือเทศครับ
ค่ะ สุขภาพดีค่ะ
เราจะเริ่มต้นจากการนึ่งปลาก่อนเพราะปลา ทั้งตัวขนาดนี้ใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
15-20 นาทีหรือ 25 นาทีด้วยซ้ำแล้วแต่ขนาดของปลานะฮะเราก็จะบั้ง
อืม
เพื่อที่จะให้สุกเร็ว
อย่างนี้เวลาเราไปนึ่งเนี่ยหม้อตั้งแล้วก็ simmer น้ำไว้ข้างล่างก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ ใช้เป็นซึ้งหรืออะไรก็ได้
ซึ้งแน่คุณผู้ชม
เมื่อกี้วอร์มไปแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่เอาลงได้เลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าน้ำยังไม่ร้อนเนี่ยเพิ่งใส่
ค่ะ พร้อมแล้ว15
ปิดได้เลย
นาทีประมาณนั้นนะคะ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวมาเช็คดูอีกที
15 นาที
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของแจ่วกัน
ค่ะ ยังไงดีคะเชฟขาเริ่มต้น
มาคั่วครับใช้ไฟปานกลางนะเพราะเราจะต้องใช้เวลาคั่วให้ข้างในสุกอย่างมะเขือเทศเนี่ยมันก็ชิ้นหนึ่ง
ข้างในสุก ก็จะทำให้ไลโคปีนเขาทำงานได้มากขึ้นมีเยอะขึ้นแน่คุณหมอบอกมาแล้ว
ถูกต้องครับ เราก็ใส่ลงไปเลยกระเทียมด้วย
กระเทียมด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วมีอะไรอีกคะหอมแดงใส่เลยไหมคะ
หอมแดงใส่เลยครับใส่ทุกอย่างเลยแล้วก็มีรากผักชีด้วย
ใส่เลย ชีลงไปคั่วด้วยกัน
ใช่แล้วครับให้มันไม่ไหม้นิดหน่อยฮะ
แล้วก็ให้มันไม่ไหม้เหรอคะคั่วไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคะ
ครับ คั่วไปเรื่อยเราใส่พริกด้วยนะก็ผมจะใส่มัน5
เฮ้ย
เม็ด
5 เม็ดนะคะแล้วเราก็คั่วไป
5 เม็ด ใช่ นะฮะ เดี๋ยวผมจะหั่นผักที่ทานคู่กันเป็นผักลวกถั่วฝักยาว
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เราจะหั่นผักให้เป็นแท่งๆนะครับ ก็ผักอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มตำครับค่อยๆตำครับกระเทียมแล้วก็พริก
คั่วเสร็จ ค่ะ
ปลาก็เริ่มสุกแล้ว
สุกแล้
นี่คือสุกแล้วดูที่เนื้อสีขาวของเขานะฮะ
ว ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะผักลงไปนึ่ง ให้สุกพร้อมๆกันนะฮะให้ร้อนๆครับ ก็มีทั้งกะหล่ำปลีมีบรอกโคลี
ค่ะ
ครับ มีแครอท ถั่วฝักยาว มะเขือ
มีแต่ผักสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ ใช่แล้วฮะ เทลงเลยนะฮะ
สวัสดี
ระวังกระเด็นเข้าตานะฮะ
ยังไม่เอ่ยค่ะโอเคอันนี้ต้องระวังหน่อย
ใช่ระวังเดี๋ยวเข้าตาเข้าปากเข้าจมูก
โอ้ยเละเละทุกอันเลย
น้ำเขาจะออกมา พอได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะ
ได้เลย
ปรุงรสได้
น้ำมะขามเปียกก่อนเลยแล้วก็น้ำปี๊บ
ใช่ น้ำปี๊บ
มานี้ได้ไหมคะ
ได้ครับน้ำปลาครับใส่ปริมาณเดียวกับน้ำตาล
น้ำปลา น้ำมะนาว
มะนาวครับใส่สุดท้าย ตำน้ำตาลให้ละเอียดครับให้
จริงๆแล้วก็
ตอนนี้ปลาก็
เปียก
สุกเรียบร้อยครับทั้งผักทั้งปลาสมบูรณ์แบบมาก เป็นไงครับมิ้นโอเคยังครับ
ค่ะ คิดว่าเนี่ยแหละค่ะ
โอเคครับ
ลองชิมนิดนึง
ชิมก่อน อร่อยนะฮะถ้าอย่างนั้นปลาก็เสร็จแล้ว
กลมกล่อมมากคุณผู้ชม ค่ะ
แจ่วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูสุขภาพที่ดีต่อผิวพรรณกินแล้วก็
แล้วยัง อร่อยด้วยค่ะที่สำคัญ
ใช่แล้วฮะ confirm ครับคนนี้
มันกรอบแล้วค่ะอร่อยมากค่ะ อย่างปลานี่เลือกยังไงคะเวลาไปซื้อ
เหมือนปลาปกติทั่วไป
ค่ะ
ตาต้องใส
ตาใส
ตาใสนะฮะอย่างปลาทับทิมนี่สีเขาจะแดงๆแล้วก็เนื้อเนี่ยจะต้องเด้งเหงือกต้องแดงนะฮะสังเกตได้
ค่ะ เหงือกแดง
ใช่แล้วครับไม่มีกลิ่นเหม็นคาว
ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวคุณผู้ชมคะ
ครับผมต้องดูด้วยครับว่าครีบเนี่ยเขาอยู่ครบไหม
ไม่ยากสามารถเลือกกันได้แหละนะคะแต่เชฟคะเคยได้ยินมาว่าทานปลาทับทิมเยอะๆจะเป็นหมันนะคะจริงหรือเปล่า
จริงเหรอไม่น่าจะเกี่ยวนะครับแต่ว่าเพื่อความแน่ใจเดี๋ยวไปถามนักวิชาการกันครับ
จริงหรือไม่การทานปลาทับทิมจะทำให้เป็นหมันเราไปไขข้อสงสัยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เลืองวิทย์ ยุ้นพันธ์นักวิชาการคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ต้องขอตอบยืนยันนะตรงนี้ว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ในสมัยก่อนการเลี้ยงปลาทับทิมจะมีการเลี้ยงแบบรวมเพศ ปลาทับทิมเพศเมียมีการดูแลไข่และตัวอ่อนโดยวิธีการอมไข่และฟักไข่ไว้ในปากไม่สามารถที่จะกินอาหารได้ จึงทำให้เพศเมียเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ช้า จึงไม่เป็นที่นิยมของการเลี้ยงปลาทับทิมแบบรวมเพศ การเลี้ยงปลาทับทิมในปัจจุบันนิยมเพาะเลี้ยงเพศผู้เพศเดียว เนื่องจากว่าเลี้ยงง่ายโตเร็วกว่าปลาเพศเมีย ให้เนื้อมาก ให้ผลผลิตและผลตอบแทนสูง เพราะนั้นในท้องตลาดที่เราเห็นปลาทับทิมเพศผู้ล้วนก็เพราะว่าให้ผลผลิตที่สูงระยะเวลาในการเลี้ยงที่สั้นให้ผลตอบแทนการลงทุนที่คุ้มค่า การทานปลานั้นมีประโยชน์ เนื้อปลาเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่จำเป็นต่อร่างกายในปริมาณที่สูง เชื่อมั่นได้ว่าการทานปลาทับทิมไม่เป็นหมันปลอดภัยในทุกประการครับ
ทีนี้ก็ทานปลาทับทิมได้อย่างสบายใจแล้วนะครับ
ก็เคลียร์กันเป็นที่เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชม การที่เกษตรกรเนี่ยต้องเลี้ยงปลาทับทิมตัวผู้ก็เพราะว่าให้เนื้อเยอะกว่าตัวโตกว่าเท่านั้นเองค่ะ แล้วการที่กินปลาทับทิมเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นหมันไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทานปลาทับทิมกันได้อย่างสบายใจอย่างเชฟอีกนี่ทานปลาทับทิมทุกวัน
ใช่ครับก็ได้มาคนหนึ่งครับ
แต่ นั่นไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลแน่นอนค่ะทานกันได้อย่างสบายใจเลย
สำหรับท่านผู้ชมที่จดสูตรไม่ทันนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่
ค่ะ
Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel กินเปลี่ยนชีวิต ติดตามดูสูตรย้อนหลังได้ครับ
แต่ตอนนี้ค่ะเชฟ
ครับ
น้องเกรซกับหมอต้นยังรอเราอยู่เดี๋ยวมิ้นจะเอาสูตรเมนูนี้ไปฝากน้องจะได้มีผิวสุขภาพดียิ่งกว่าเดิมอีก
โอ้โหได้เลยครับ
และคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะติดตามเมนูดีๆกับสาระดีๆเพื่อสุขภาพแบบนี้จากเชฟอิกได้
ครับ
ทุกๆครั้งค่ะในช่วงอร่อยหลุดโลก
อร่อยหลุดโลก
เป็นยังไงบ้างครับมิ้นเกรซอาหารของเชฟอิกเป็นอาหารผิวสวย
โอ้ย
ชัดๆเลย
ใช่ค่ะ
มินไม่ทราบเรื่องผิวสวยว่าสวยหรือยังค่ะแต่รู้แค่ว่าตอนนี้อร่อยและอิ่ม
อร่อยมาก
ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องผิวที่สาวๆหลายคนเป็นห่วงนั่นคือ
เรื่องน้ำหนัก
ถูกครับคุณผู้ชมครับ
เจอเกรซหลายครั้งเนี่ยอยากจะถามทำไมผอมหุ่นดีได้ตลอดเวลาขนาดนี้
พอช่วงทำงานเยอะมันก็ยิ่งไม่ได้ออกกำลังกายเลยค่ะ
ไม่มีเวลา
แต่ด้วยความที่เผาผลาญดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพราะว่าเกสเป็นคนที่ต้องทานอะไรตลอดทุกๆ3
ครับ
ชั่วโมงด้วยเพราะว่าตัวเองเป็นโรคกระเพาะ
จริงๆแล้วเรื่องของการคุมน้ำหนักให้ฟิตและ firm เนี่ยนะครับมันมีเคล็ดไม่ลับง่ายๆครับเดี๋ยวเราไปติดตามครับคุณผู้ชมครับกับภารกิจของคุณเก๋ในภารกิจพิชิตพุงจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
หลังจากสัปดาห์ที่แล้ว คุณเก๋ได้รับภารกิจตารางออกกำลังกายจากโค้ชมิกกี้ ก็ทำให้คุณเก๋เริ่มออกกำลังกายอย่างจริงจัง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในสัปดาห์นี้คุณเก๋จะได้รับภารกิจอะไร
ก็วันนี้นะคะหลังจากที่เข้าโปรแกรมคุณมิกกี้มาได้1สัปดาห์แล้วนะคะเราจะออกไปวิ่งการสูดอากาศด้วยกันนะคะ
นี่เลยครับนางเอกของเราครับขมักเขม้นทำกันอย่างเต็มที่เลย
เราติดตามเข้ามาหลายวีคแล้วตอนนี้เข้าวีคที่4แล้ว
ถูกครับ
เหนื่อยมากเลยค่ะขอไปพักก่อนนะคะ วันนี้หมอต้นนะคะส่งโปรแกรมแล้วก็ภารกิจมาให้เก๋นะคะเป็นโปรแกรม7วันที่ฉันต้องเผาไขมันน่าจะเป็นโปรแกรมการรับประทานอาหารนะคะใน1สัปดาห์เนี่ย7วันในแต่ละวันเราต้องกินอะไรบ้าง
นี่ก็คือ Diet Diary หรือว่าตารางอาหารง่ายๆใน 7 วันครับ 4 หัวใจในการจัดง่ายๆเลยนะครับในการกำจัดพุงเนี่ยหนึ่งเลยให้จำง่ายๆครับใช้อาหารแห่งอนาคต
ค่ะ ไม่เข้าใจคุณหมอ
อย่างนี้ครับอาหารแห่งอนาคตก็คืออาหารที่แคลอรี่ต่ำแต่ว่าได้สารอาหารครบโดยเน้นแป้งน้อยแล้วใช้ไขมันดีเป็นหลักแล้วที่สำคัญหลักของการลดน้ำหนักด้วยอาหารให้ดีก็คือกินข้าวจะต้องน้อยกว่าเผาออกครับคุณผู้ชมครับอย่างคุณเก๋ต้องกินประมาณ
ค่ะ
1,800 กิโลแคลอรี่ต่อวันเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ได้คุมน้ำหนักต้องน้อยกว่านี้ครับ
ก็อาจจะเหลือสัก1,500
1,500 1,600 ก็ยังได้โดยที่ไม่หนักเกินไปอันนี้ก็เป็นหลักหนึ่งครับที่คุณผู้ชมสามารถใช้ได้ใช่ครับ
ก็ดีเช่นกัน แต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณเก๋ยังมีภารกิจที่ต้องปฏิบัติต่อ ไปชมกันเลยดีกว่า
ในตอนนี้คุณเก๋ก็มาปฏิบัติภารกิจ Diet Diary ของคุณหมอต้น แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเธอซื้ออะไรมาบ้าง
วันนี้นะคะเก๋ก็มาดูกับข้าวดูอาหารนะคะ ตามโปรแกรมที่หมอต้นให้เก๋มา เอาสันนอก2 ขีด ได้ปลามาแล้ว ตอนนี้ได้ของครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกัน วันนี้ไปช้อปปิ้งซื้อกับข้าวมาค่ะ ได้มาแค่นี้เอง <laughs> เผยเยอะมากค่ะเช้านี้ตั้งแต่นี่เลยเจอของโปรด แต่วันนี้ไม่ได้จริงๆทีนี้เก๋ก็เผลอทุกวันเหมือนกัน อันนี้ก็จะไม่พลาดเลยค่ะ หอมมาก อร่อยด้วย เก๋เตรียมผลไม้ค่ะ เอาไว้สำหรับไปทานที่ทำงานนะคะ ผลไม้ก็มีแอปเปิลเขียว ส้มโอ สตรอเบอรี่ สับปะรด
คุณเก๋มุ่งมั่นแน่วแน่ขนาดนี้เดี๋ยวเราต้องติดตามในตอนถัดไปแล้วล่ะครับ ว่าเธอจะทำภารกิจพิชิตพุงได้สำเร็จหรือไม่
คุณมิ้นคุณเกรซ
มุ่งมั่นจริงๆค่ะ
รู้สึกว่าครั้งนี้คุณเก๋มีของนอกการบ้านนะครับ
ค่ะ มีหมูทอดโผล่มายังไง
มีหมูทอดด้วยหมูทอดกระเทียมมีมันเพียบเลยแล้วก็มีปลาท่องโก
ปลาท่องโก
หลุดมาด้วยนะ
เราต้องวางมันลงนะคะคุณผู้ชมถ้าอยากจะผอม
ถ้าวางได้ท่านจะได้รางวัลที่คุ้มค่ากับที่มีวินัยครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ของรายการกินเปลี่ยนชีวิตนะครับจะมีรายละเอียด Diet Diary ไว้ให้ดู
เทปหน้าวีคหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอดูจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแค่ไหนแต่ช่วงหน้าค่ะเราจะมาลองดูกันว่าแล้วการออกกำลังกายล่ะท่าไหนหุ่นจะ
ครับ
firm ท่าไหนหุ่นจะสวยท่าไหนจะบริหารออกมาแล้วทำให้เราสุขภาพแข็งแรง
ครับผม
ช่วงหน้าโค้ชมิกกี้รอเราอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ